สวัสดีจ้ะท่านผู้ชมจ้ามื้อนี้อาต่อยได้มาพาทำแกงถั่วลูกไก่จ้ะอาต่อยสิแกงเป็นแกงกะหรี่จ้ะนี่ก็เป็นเครื่องเทศคืออาต่อยเอามาเพิ่มเอาจ้ะปกติถ้าบ่ได้สิแกงใส่พริกแกงกะหรี่บ้านเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่มื้อนี้อาต่อยบ่มีพริกแกงกะหรี่เนาะอาต่อยก็เลยใส่เป็นพริกแกงบ้านเฮาจ้ะพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงแดงนะจ้ะแล้วก็มีผงกะหรี่จ้ะแล้วก็อาต่อยก็สิมีขิงมีผงขมิ้นลูกผักชีจ้ะพริกไทยแล้วก็ผงปาปริก้าเกลือน้ำตาลกรวดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใบกะว่านแล้วก็มีเกลือเหนียงเนาะอ่าอาต่อยคือซื้อบ่ออกอีกแล้วจ้ะเดี๋ยวอาต่อยขึ้นออกอาต่อยสิบอกนะจ้ะเนาะอ๋อเม็ดยี่หร่าจ้ะขึ้นออกแล้วจ้ะแล้วอาต่อยก็สิมีหอมหัวใหญ่หอมแขกด้วยจ้ะมีแครอทแล้วก็มันฝรั่งที่จริงบ่มักบ่องใส่ก็ได้จ้ะแครอทกับมันฝรั่งแต่มื้อนี้อาต่อยอยากใส่อันนี้ก็เป็นถั่วลูกไก่หรือชิกเอ่อ chickpea บอกเขาเอิ้น chickweed บอกเขาเอิ้นนั่นน่ะซื้อซื้อภาษาอังกฤษเนาะนี่จ้ะลักษณะเขาเอาต่อยใส่เป็นกระป๋องด้วยจ้ะเอาต่อยก็ลักษณะนี้เลยจ้ะเอาต่อยมาเทน้ำก็ออกด้วยจ้ะอันนี้เป็นแบบกระป๋องคือง่ายจ้ะเราบ่ต้องเสียเวลาต้มนานนะจ้ะแบบแห้งเอาต่อยก็มีนี่จ้ะเอาต่อยก็ไปซื้อมาจากห้างตุรกีจ้ะเป็นแนวนี้เลยจ้ะเม็ดเขาเดี๋ยวต่อยใส่เบิ่งเม็ดเขาเนาะเอาต่อยมีเป็นถุงให้เบิ่งดูจ้ะอันนี้ถ้าเกิดว่าเม็ดแห้งนะถ้าเฮาสิเฮ็ดกินมันเสียเวลาเยอะจ้ะเฮาต้องแช่น้ำอุ่นค้างคืนไว้ทั้งคืนเลยจ้ะหรือแปดชั่วโมงเนาะแล้วมาเสียเวลาต้มอีกนี่จ้ะเม็ดเขาประมาณนี้จ้ะเอาต่อยไปได้มาจากห้างตุรกีจ้ะมันลดราคามันเหลืออยู่ยูโรกว่าปกติกิโลนึงเนี่ยมันตกสี่ยูโรกว่าละบางยี่ห้อที่ว่าบางสายพันธุ์เนาะที่เม็ดใหญ่ๆอันนั้นก็สิราคาหลายตังค์อยู่จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะเฮาใส่น้ำมันสำหรับผัดไปนิดนึงด้วยจ้ะแล้วต่อยสิใส่เม็ดยี่หร่าลงไปผัดก่อนจ้ะพริกแกงเผ็ดลงไปผัดเลยจ้ะตามด้วยผงกะหรี่จ้ะ แล้วต่อใส่หอมลงไปเลยจ้ะ หอมเนี่ยเขาต้องต้องผัดใจเย็นๆด้วยจ้ะผัดไฟอ่อนๆ ผัดจนหอมเละเลยจ้ะ ต่อจะเติมน้ำมันไปอีกนิดนึงจ้ะ อาต้อยลืมบอกไปอาต้อยต้องใส่มะเขือเทศครีมน้ำด้วยจ้ะถ้าผู้ใดมีมะเขือเทศสดก็ใส่มะเขือเทศสดลงไปจ้ะเพราะแกงกะหรี่มันก็ต้องมีมะเขือเทศนิดนึงเลยจ้ะ อันนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวด้วยจ้ะ เปรี้ยวนำเลยจ้ะอันนี้ มันเฮ็ดให้น้ำแกงเราแซ่บ แต่ละสูตรแต่ละครอบครัวก็อาจสิวิธีการปรุงสิบ่คือกันปานใดเด้อจ้ะก็แล้วแต่เราสะดวกหรือถนัดแบบใดเนาะจ้ะเนาะ คนจนกว่าหอมหัวใหญ่ก็สิเละเด้อจ้ะ อาต้อยก็บ่มีสูตรตายตัวให้เด้อหอมหัวใหญ่สิใส่หลายใส่น้อยแล้วแต่เรามักจ้ะ จ้ะสิใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ลงไปพร้อมกันให้หมดเลยทุกอย่างเลยจ้ะเด้อ เสียดายเสียดายเครื่องเทศ จ้ะพอหอมเราเริ่มเละแล้วเนาะ ได้ได้ประมาณนี้เลยจ้ะหอมเราเริ่มสลดลงคือเริ่มอ่อนเลยเลยจ้ะแล้วต่อยเติมน้ำอีกจักหน่อย ผัดต่อไปอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ หอมก็เริ่มอ่อนโตลงเยอะเลยจ้ะเบิ่งจ้ะผัดอีกนิดนึงแห้งผัดหอมให้เละปานใดความแซ่บก็แห้งเพิ่มขึ้นด้วยจ้ะ แล้วต่อไปเบิ่งเมื่อกี้นะต่อยลืมบอกไปจ้ะอันนี้จะเป็นน้ำที่อาต้อยเอาออกมาจาก ถั่วลูกไก่เนาะจ้ะอาต้อยบ่ถิ่มด้วยจ้ะน้ำในกระป๋องเขาก็สามารถที่จะเอามาเติมในหม้อนี้ได้จ้ะ เพราะถ้าเป็นแบบถั่วลูกไก่ที่เฮาต้ม ต้มแบบสดๆเลยนะน้ำเขาน่ะมีประโยชน์มากเลย เขาสามารถที่จะมาเติมขิงแล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปใส่ดื่มได้จากบำรุงร่างกาย ที่แล้วเอาต่อยก็จะเอา แครอทลงไปผัดจ้ะ แล้วก็มันฝรั่งมันฝรั่งก็แล้วแต่สิใส่เนาะใส่มากใส่น้อยจ้ะมื้อนี้อาต่อยมาเพิ่มใส่ไปคือปกติอาต่อยสิบ่บ่ใส่จ้ะอาต่อยสิใส่เฉพาะถั่วลูกไก่เนาะ เดี๋ยวไปก่อนบัดหาหม้อมันเต็ม เติมน้ำนิดนึงจ้ะค่อยๆเติมหน่อยๆพัดเรื่อยๆจ้ะ ที่จริงเฮาใส่ไปตอนที่เฮาใส่น้ำซุปไปแล้วได้บ่ก็ได้คือกันจ้ะแต่ว่าต่อยว่ามาผัดนี่มันสิเฮ็ดให้ ยังละอโรมาเขาออกมาเนาะความแซ่บออกมาอีกเยอะจ้ะ นะต่อยเป็นใส่ ถั่วลูกไก่ลงไปผัดจ้ะ แห้งผัดแห้งหอมเด้อเพื่อนๆจ้ะ ต่อยสิใส่เป็นซุปผักลงไปหน่อยนึงจ้ะเพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มความนัวเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แล้วต่อยสิเติมน้ำที่เขาเทออกเนาะใส่ลงไปจ้ะ มีประโยชน์มากเลยจ้ะบ่ต้องไปเทถิ่มเสียดายน้ำมันจ้ะบางคนก็อาจจะบ่ใส่เนาะจ้ะแต่เอาถอยใส่จ้ะมันแซ่บ มันมีประโยชน์นำจ้ะต่อยสิเติมน้ำลงไปอีกจ้ะ พอเดี๋ยวเราต้มไปมันก็สิมันสิแข็งขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะจ้ะ เติมน้ำอีกนิดนึงเพื่อนๆจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักใส่น้ำไหลก็น้ำน้อยๆก็พอเด้อจ้ะแต่ว่าอาต้อยมักเอาน้ำมันราดข้าวมันแซ่บ หม้อนี้อาต้อยใส่ถั่วลูกไก่ไปประมาณเจ็ดกระป๋องเด้อจ้ะ แล้วก็มันฝรั่งก็ประมาณครึ่งกิโลที่อาต้อยใส่เนาะแครอทก็ประมาณสี่ สี่หัวจ้ะสี่หัวน้อยๆ ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่อันมันฝรั่งกับแครอทก็ได้จ้ะแต่อาต้อยต้องใส่เสริมวิตามินให้ลูกเนาะหม้อนี้สำหรับห้าคนเด้อจ้ะ ลองกินอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆ เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวบอกเขาเดือดนะ ความนัวของมันฝรั่งแล้วก็ แครอทแล้วก็เม็ดถั่วจะออกมาอีกเดี๋ยวอาต้อยสิเติมขอเติมน้ำตาล กรวดลงไปอีกนิดนึงจ้ะ อันนี้มันบ่หวานเจี๊ยบดอกจ้ะใส่บ่ต้องย่านหวานเลยจ้ะ ใส่แทนชูรสเนาะ อาต้อยก็ขอเติมเป็นเกลือไปอีกนิดนึงจ้ะเพราะงั้นอาต้อยใส่ไปไกลซอนซอนโตบ่พูนจ้ะ ออกเข้มจะบ่ต้องให้ออกหวานเด้อจ้ะแต่แกงกะหรี่บ้านเฮาสิออกรสชาติหวานเนาะ แต่หลังจากจะต่อยเคี่ยวไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งกันจ้ะ ต่อยใส่ ตะเพียนอีกกดคือให้ถั่วเขาแตกนิดๆจ้ะ ความนัวเขาจังสิออกมาเนาะจ้ะเนาะแห้งแซ่บจ้ะบีนิดๆจ้ะ พอละจ้ะเบิ่งให้มันมีเม็ดแบบแตกแน่บ่แตกแน่น่ะจ้ะ แล้วก็โรยผักชีฝรั่งลงไปหน่อยนึงจ้ะ แกงกะหรี่ถั่วลูกไก่ของอาต้อยก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะอาต้อยก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยในเด้อจ้ะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะหวัดดีจ้า